อ่านี่จะทำการทดสอบไฟสปอตไลท์นะครับ ตอนนี้ผมก็ ปิดอยู่นะครับทำการเปิดปุ๊บนี่ นี่เป็นถนนทางทางดำนะครับ ก็ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเจนเลย อ่ามีไฟสวนสวนอ่าปิดสักนิด อ่า รถสวนมาครับตามจริงมันก็ไม่แย่งนะแต่ผมก็เกรงใจพี่เขาอะ อ่า เปิดแล้วนะครับ ต่อไปไฟสูงโอ้ โดนครับสว่างมาก ไฟต่ำแม่ เนี่ยไฟต่ำ ก็เห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยไฟหน้ารถปกติ เปิดดีกว่า <laughs>